นิทานเรื่อง อาถรรพ์ผีตายท้องกลม กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านบางน้ำเปรี้ยว หมู่บ้านริมน้ำที่ดูภายนอกเงียบสงบ ร่มรื่นไปด้วยสวนผลไม้ แต่ใครจะรู้ว่า ภายใต้สายน้ำที่ไหลเอื่อยๆ นั้น เคยซุกซ่อนความลับดำมืดที่เล่าขานกันปากต่อปาก จนขนหัวลุกมาถึงทุกวันนี้ ในสมัยที่เศรษฐีมีอำนาจล้นฟ้า ใครมีเงินก็เหมือนมีกฎหมายในมือ เสี่ยยง เจ้าของโรงสีข้าวและที่นาเกือบครึ่งตำบล เป็นชายวัยกลางคนที่มั่งคั่งแต่อารมณ์ร้าย เสี่ยยงมีเมียที่แสนดีชื่อแม่อิ่ม แม่อิ่มเป็นหญิงชาวบ้านหน้าตาหมดจด กิริยามารยาทเรียบร้อย ชาวบ้านต่างรักใคร่เอ็นดู ที่สำคัญ แม่อิ่มกำลังตั้งท้องแก่ได้ 8 เดือน ท้องโย้ใกล้คลอด เป็นทายาทที่เสี่ยยงรอคอยมานาน แต่ทว่า สันดานผู้ชายมักแพ้ความใกล้ชิดและความสาว เรื่องราวมันเริ่มวิบัติเมื่อเสี่ยยงรับนางซ่อนกลิ่นหลานสาวห่างๆ ของแม่บ้าน เข้ามาช่วยงานในเรือน นางซ่อนกลิ่นชื่อก็บอกยี่ห้อว่ามันซ่อนความร้ายกาจไว้แค่ไหน มันเป็นสาววัยขบเพาะ ผิวพรรณผุดผ่อง นัยน์ตาหยาดเยิ้ม และที่สำคัญมันทะเยอทะยานอยากจะเป็นคุณนายแทนคนใช้ นางซ่อนกลิ่นเริ่มแผนการชั่วด้วยการทำเสน่ห์ยาแฝด มันแอบไปหาหมอผีเขมรแถวชายแดน ได้น้ำมันพรายและขี้ผึ้งปิดปากพระร่วงมา มันแอบป้ายใส่เสื้อผ้าเสี่ยยงบ้าง ผสมในน้ำล้างหน้าบ้าง จนเสี่ยยงที่เคยรักแม่อิ่มเริ่มเปลี่ยนไป จากที่เคยกลับบ้านตรงเวลา ก็เริ่มอ้างว่าติดธุระ แอบไปขลุกอยู่กับนางซ่อนกลิ่นที่เรือนคนใช้ ทรัพย์สินเงินทองที่เคยให้แม่อิ่มเก็บ ก็เริ่มรั่วไหลไปปรนเปรอนางเมียน้อย จนในที่สุด ความลับก็ไม่มีในโลก วันที่แม่อิ่มจับได้คาหนังคาเขา คือวันที่เสี่ยยงกำลังพลอดรักกับนางซ่อนกลิ่นอยู่กลางห้องโถง พี่ขุน พี่ทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไง ฉันท้องลูกของพี่อยู่นะ แม่อิ่มร้องไห้โฮ ตัวสั่นเทาด้วยความเสียใจ แต่อนิจจา ฤทธิ์ของมนต์ดำทำให้เสี่ยยงหน้ามืดตามอ เขาผลักแม่อิ่มกระเด็นไปกระแทกเสาเรือน โอ๊ย แม่อิ่มกุมท้องร้องครวญคราง มึงอย่ามาเรื่องมากนะนางอิ่ม กูจะเป็นผัวใครมันก็เรื่องของกู อีซ่อนกลิ่นมันปรนนิบัติกูดีกว่ามึง 100 เท่า ถ้ามึงอยู่ไม่ได้ก็ไสหัวไป นางซ่อนกลิ่นเดินนวยหน่าเข้ามา กอดแขนเสี่ยยงแล้วแสยะยิ้มเย้ยหยัน ได้ยินแล้วใช่ไหมคะคุณพี่ ไปสิคะ กลับห้องรูหนูของหล่อนไปซะ อย่ามาขัดจังหวะความสุขของฉันกับคุณพี่ นับจากวันนั้นชีวิตของแม่อิ่มตกต่ำลงราวกับทาสในเรือนเบี้ย ทั้งที่ท้องแก่ใกล้คลอด แต่ต้องตื่นมาหุงหาอาหาร ซักผ้าให้นางซ่อนกลิ่นกับผัวชั่ว โดยที่เสี่ยยงไม่เหลียวแล แม้แต่ข้าวปลาอาหารดีๆ แม่อิ่มก็แทบไม่ได้ตกถึงท้อง นางซ่อนกลิ่นเริ่มกังวล พี่ขา ถ้าอีอิ่มมันคลอดลูกออกมา พี่คงจะหลงลูกมันแน่ๆ แล้วฉันล่ะ สมบัติพี่ต้องตกเป็นของมันหมด เสี่ยยงที่โดนของจนโงหัวไม่ขึ้น เอ่ยปากถามว่า แล้วเอ็งจะให้พี่ทำยังไง กำจัดมันสักทีพี่ คืนนี้เดือนมืดน้ำขึ้นสูง เราลวงมันไปที่ท่าน้ำ ดึกสงัดคืนนั้น ลมพัดกระโชกแรงจนใบไม้ไหวเสียดสีกันดังหวีดหวิว หมาในหมู่บ้านพร้อมใจกันหอนรับเป็นทอดๆ ราวกับรู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดเหตุร้าย เสี่ยยงแสงทำดีเข้าไปหาแม่อิ่มในห้อง อิ่ม พี่ขอโทษนะที่ผ่านมา พี่อยากไถ่โทษ ไปจุดธูปไหว้พระแม่คงคาที่ท่าน้ำกับพี่หน่อยสิ ขอขมาลาโทษกัน แม่อิ่มผู้ซื่อสัตย์ดีใจที่ผัวกลับตัวกลับใจ จึงพยุงท้องโย้เดินตามลงไปที่ท่าน้ำหลังบ้าน ที่นั่นนางซ่อนกลิ่นยืนอยู่รอแล้วพร้อมกับรอยยิ้มเหี้ยมเกรียม ทันทีที่แม่อิ่มก้มลงจะจุดธูปนางซ่อนกลิ่นก็ส่งสัญญาณ เอาเลยพี่ เสี่ยยงถีบเข้าที่กลางหลังแม่อิ่มเต็มแรง ตูม ร่างของหญิงท้องแก่พลัดตกลงไปในแม่น้ำที่เชี่ยวกราก แม่อิ่มตะเกียบตะกาย พยายามโผล่พ้นน้ำ พี่ช่วยด้วย พี่จ๋า ลูก ลูกในท้อง แต่นางซ่อนกลิ่นกลับหยิบไม้พายอันใหญ่กดหัวแม่อิ่มลงไปในน้ำ เสี่ยยงยืนมองดูเมียตัวเองดิ้นทุรนทุราย ฟองอากาศบุ๋มบุ๋มผุดขึ้นมาพร้อมกับมือที่ไขว่คว้าอากาศ ก่อนลมหายใจสุดท้ายจะหมดลง แม่อิ่มทะลึ่งพรวดขึ้นมาเหนือน้ำ ตาเบิกโพงจ้องหน้านางซ่อนกลิ่นและเสี่ยยง กูขอสาปแช่ง พวกมึงต้องตายตกไปตามกัน กูจะเอามึงไปอยู่ด้วย กูจะเอาชีวิตพวกมึง แล้วร่างของแม่อิ่มก็จมดิ่งหายไปในสายน้ำที่มืดมิด ทิ้งไว้เพียงความเงียบและเสียงหัวเราะระรื่นของนางซ่อนกลิ่น เสี่ยยงแจ้งชาวบ้านว่าแม่อิ่มเป็นตะคริวจมน้ำตาย ชาวบ้านต่างพากันงมศพ แต่แปลกประหลาดที่งมเท่าไหร่ก็ไม่เจอศพ ราวกับแม่อิ่มหายสาบสูญไปเฉยๆ เสี่ยยงจัดงานศพหลอกๆให้ผ่านพ้นไป แล้วก็เสวยสุขกับนางซ่อนกลิ่นอย่างเปิดเผย แต่ความสุขนั้นสั้นนัก คืนที่สามหลังจากแม่อิ่มตาย ขณะที่นางซ่อนกลิ่นกำลังนอนนวดให้เสี่ยยงอย่างสบายใจ จู่ๆไฟตะเกียงในห้องก็วูบดับลง ลมเย็นเยือกพัดกรูเข้ามาทางหน้าต่าง หอบเอากลิ่นคาวเลือดและกลิ่นโคลนสาบควายเข้ามาคละคลุ้ง แหมะ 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 เสียงเหมือนน้ำหยดลงบนพื้นดังมาจากหน้าประตูห้อง ใครวะ ใครมาทำน้ำหก เสี่ยยงตะโกน ไม่มีเสียงตอบ มีแต่เสียงลากขาหนักๆ ครืด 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 เข้ามาใกล้เตียง ทันใดนั้น ฟ้าแลบแปลบปลาบ ส่องให้เห็นร่างที่ยืนอยู่ปลายเตียง ร่างนั้นบวมอืดจนจำเค้าเดิมแทบไม่ได้ ผิวหนังเขียวคล้ำมีตะไคร่น้ำเกาะ ผมยาวรุงรังปิดหน้าปิดตา ท้องโยใหญ่ที่แตกปริดจนเห็นไส้ไหลห้อยรุ่งริ่ง และในอ้อมแขนที่เน่าเฟนั้น อุ้มทารกตัวซีดเผือดที่กำลังส่งเสียงร้อง แง แง พ่อจ๋า แม่หนาว แม่หิวนม นางซ่อนกลิ่นกรีดร้องสุดเสียง กรีด ผี ผีอีอิ่ม มันกระโดดลงจากเตียง วิ่งหนีตายออกไปนอกชานเรือน แต่ทว่าทางเดินเต็มไปด้วยเส้นผมยาวเหยียดที่เลื้อยมาพันแข้งพันขา ผีแม่อิ่มลอยวูบมาดักหน้า ยื่นมือที่เน่าเปื่อยบีบคอนางซ่อนกลิ่น ยกตัวลอยขึ้นเหนือพื้น มึงแย่งผัวกู มึงฆ่าลูกกู มึงต้องตาย นางซ่อนกลิ่นดิ้นทุรนทุราย ตาเหลือกถลน ลิ้นจุกปาก ขาตะกายอากาศ ผีแม่อิ่มบีบแรงขึ้นเรื่อยๆ จนมีเสียงกระดูกคอดัง กรอบ ร่างของเมียน้อยผู้ทะเยอทะยานร่วงลงสู่พื้นแน่นนิ่ง ตายตาไม่หลับ ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความกลัวสุดเครียด เสี่ยยงเห็นชู้รักตายต่อหน้าโตสติก็ขาดผึง เขาคว้าปืนลูกซองยาวที่หัวนอน เล็งไปที่ผีเมียหลวง มึง มึงตายไปแล้ว อย่ามาหลอกกูหรอก กูไม่กลัวมึงหรอกเว้ย ปัง เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหว แต่กระสุนกลับทะลุร่างวิญญาณไปฝังที่ฝาผนัง ผีแม่อิ่มแสยะยิ้มที่มองไม่เห็นปากเพราะเนื้อแก้มหลุดรุ่ย พี่จ๋า มาอยู่กับลูกเมียเถอะพี่ ในน้ำมันเย็นนะพี่ ผีแม่อิ่มค่อยๆย่างสามขุมเข้ามา เสี่ยยงถอยหลังกรูดจนชนหน้าต่าง เขาหันหลังกระโดดหนีลงไปทางท่าน้ำ หวังจะว่ายน้ำหนีไปอีกฝั่ง ทันทีที่ร่างเสี่ยยงสัมผัสผิวน้ำ เขาก็รู้สึกเหมือนมีมือจำนวนนับร้อยมือดึงขาเขาไว้ ใต้น้ำนั้น เขาเห็นใบหน้าของแม่อิ่มที่บวมอืดจ้องมองเขาด้วยสายตาอาฆาต มือของแม่อิ่มและทารกน้อยเกาะเกี่ยวเหนี่ยวรั้งเขาให้จมดิ่งลงสู่ก้นแม่น้ำ เสี่ยยงพยายามดิ้นรนตะเกียบตะกาย แต่แรงคนหรือจะสู้แรงกรรม เขาสำลักน้ำโคลนเข้าปอด ความเจ็บปวดทรมานเหมือนตอนที่เขายืนดูเมียตาย ย้อนกลับมาหาเขาเป็นร้อยเท่า เขาขาดใจตายอย่างทรมาน จมดิ่งลงสู่โคลนตมก้นแม่น้ำ รุ่งเช้า ชาวบ้านมาพบศพนางซ่อนกลิ่นนอนตายอยู่บนเรือน สภาพคอหักหมุนได้รอบทิศ ใบหน้าเขียวคล้ำ และที่น่าสยดสยองคือ ที่ลำคอมีรอยนิ้วมือดำๆ 5 นิ้วประทับชัด ส่วนเสี่ยยง หายสาบสูญไปไร้ร่องรอย 3 วันต่อมา ศพของเขาลอยขึ้นมาติดที่ท่าน้ำหน้าบ้านตัวเอง สภาพศพกอดเสาตอม่อท่าน้ำไว้แน่น ดวงตาเบิกโพลงด้วยความหวาดกลัว และที่น่าขนลุกที่สุดคือ ชาวบ้านเล่าว่าทุกคืนวันพระ จะได้ยินเสียงเพลงกล่อมลูกแว่วมาจากท่าน้ำบ้านเสี่ยยง พร้อมกับเสียงผู้หญิงร้องไห้คร่ำครวญ โอละเฮ ลูกแม่ พ่อเขาไม่รักเราแล้ว ไม่มีใครกล้าพายเรือผ่านท่าน้ำนั้นหลังพระอาทิตย์ตกดินอีกเลย บ้านหลังใหญ่ของเสี่ยยงถูกทิ้งร้าง ปล่อยให้รกชัฏ ปกคลุมด้วยต้นไทรใหญ่ที่รากห้อยระย้าลงมาเหมือนผมของแม่อิ่ม เป็นอนุสรณ์เตือนใจคนรุ่นหลังสืบมา เมียหลวงคือคู่ชีวิต เมียน้อยคือคู่เวรคู่กรรม ใครคิดทรยศความรักที่บริสุทธิ์ จดจมย่อมไม่สวยงาม กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมตามสนอง ไม่ช้าก็เร็ว